มาป้าน บุกเข้าไปเลยมาความพวกเรา คนเจอแดงมาความที่ไหนที่ไม่ ไม่มีคำว่าจน เล่ลักษณะเลย แดง ตาล แดงตาล แดงตาล แดงไปที่ก้าวปั๊ม แดงไปทำกับข้าวบึ้ม
แดงไปจากฟ้า
แดงสักผ้าเย็ดแมวแควบมา ได้หมดแดงยับตะกำแต่ว่าไอ้สืบแควบมาได้เป็นนี่ ได้หน่วยตายมันนี่แต่ว่าได้ทิ้ง ถึงไอ้เด็กมึงมาแต่นู้นวันบางนี้เพลงดังร้องเพลงเป็นมาเนี่ย เพลงอย่างเดียวบักท่องแต่ว่า สวยขยี้ใจ เออร้องให้บนนี้กว่างมั่งไอ้เด็กมึงมาแต่โน่กูก็จะร้องเป็น
สวยจริงๆน้องสาว
อ่านี่เขาอีกกว่างอยู่ไอ้เด็ก คนที่เล่นดนตรีไม่รู้เล่นได้ไหมแต่ว่าคอยที่ร้องให้ดู สวยใจใจสาวไม่อ้างนางไม้ ลูกติด ต้องกระใจเหลือเกินอยาก ลูกติด ก็บ่ได้ติด อย่าได้คิด แต่นอไรใด ตัวตรง ของแก้วติดหมดสางกักอีหลี น้องวาสนาต้องคอยนะนะได้ไหมคนดี ไม่ที ไม่ทีและโตควันรักนางเอ้ย ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี โอ้ ก็ดีให้เธอยึดครอง ถึงเคยผ่านผู้ชาย แม่สตรีมือสองส่งเจ้าพี่หน่อยน้องคิดจะว่าเอาบุญ ดวงใจได้โปรดรับรักพี่ ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตา ที่มาลาย ให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้หรอกนะคนดี พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยอมให้เธอยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านผู้ชายไม่สตรีมือสอง หลงก็พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ เรารักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยอมให้เธอยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านผู้ชายแม่สตรีมือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเที่ยวว่าเอาบุญ ยอดดวงใจโปรดรับรักรักพี่ ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนจีบมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้าย ไม่ไม่มีลูกไม้ดอกนอคนดี ยุติการเป็นแม่ไม้มาเป็นเมียอาย นะแม่ยอดยาเย วิววิววิว
รถยอดต่างเปล่าไปเลย
ไม่ได้เป็นอะไรเรียกว่าป้า
ป้านป้านป้าน
ดุกกันดีเด้
ถ้าลูกของมันบอดี
อันนี้ลูกปลาโจรในนี่หัวนี่ไกลๆแล้วตา
อบตชิดจอบหรือ
รถยอดต่างเปล่าเพลงแล้วตี้
อบตชิดจอบจังเลย
ในท้ายวันนี้ผมเพลงนี้ เห็นว่าตรงก็ย่อมึงอยู่
เออลองนี้ลองนี้
ย่อเพื่อ
อบตชิดจอบเลย
อบตนิดจอเพื่อ
ชิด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 อบตชิด
อบตจิตเยอะ
บ้าน
เอาอย่างอยู่เลยขอบคุณอบตจิตที่ให้เล่ามาแบนไม้ที่เหตุ
ไม่ให้เขาป้าไปไหนเดียวแล้ว
เห็นว่าผิดอบตจิตเนี่ยแกใจดี เห็นว่าแกจบแบบเพลงนู้ไปล่วงอยู่ที่จบจัง ไอ้ต้องลองให้ฟังทีที่
คนใจดี
แต่ปะคนเล่นกลางไอ้มันแน่ที่ชิดนั้น
นี่ข้างหน้าก็เต้นอยู่บอดีซึ่งยึดจับใจ
รถยอดต่างเปล่าเพลงกันตา
อืม
จบเพลง
จัดเพลงเต้นให้แล้วดิน
เอาเพลงอื่นก็ได้
พี่ล่วงโยดี ก็ว่าพี่ล่วงโยดี กูเพลงเนี้ยอย่างในเม็ดเบียร์แปดร้อยระเบิดรถรุ่นรุ่นมา มอบให้อบตจิตครับเพลงนี้ โอเคอยู่ดี <laughs> ว่าล่วงโยดีพี่ล่วงโยดี ทำพลือสักทีจะได้มีแฟน จบล่วงจริง ละน้องจะได้คู่ครอง เนื้อแน่นอยากจะเป็นแฟนกับน้องจังเลย เพราะล่วงโยดีพี่ล่วงโยดี รักล่วงสักทีได้ไหม น้องเอ๋ย เพราะร่วงไม่หันรักใคร น้องเอ็นตกใจ จังเลยจริงๆน้องเอ๋ยล่วงแรงจริงๆ เรื่องปงเรื่องเป็น ร่วงยังห้าไม้ สาบานก็ได้ไม่เคยสูงสิง เห็นน้องแล้วใจ คือโจ มันเหมือนเนื้อคู่เคยแอบอิงหลวงชอบน้องจริงใจเต้นแรงแรง เพราะร่วงโยดีพี่ร่วงโยดี รักร่วงสักทีได้ไหมเนื้อแน่น พี่ร่วงไม่เคยมีคู่ไม่เคยเจ้าชู้ ควงแขนถ้าหลวงเป็นแฟน เพราะร่วงโย ดี เรื่องปง เรื่องเป็น ร่วงยังห้าไม้ สาบานก็ได้ไม่เคยสูงสิง เห็นน้องและใจปลื้มโจ มันเหมือนเนื้อคู่เคยแอบอิงหลวงชอบน้องจริงใจเต้นแรงแรง เพราะร่วงโยดีพี่ร่วงโยดี รักร่วงสักทีได้ไหม เนื้อแน่น พี่ร่วงไม่เคยมีคู่ไม่เคยเจ้าชู้ ควงแขนแต่อย เป็นแฟน เพราะร่วงโย ดี ขอบคุณอบตจิตกับเอาน้อยไอ้แก้วตัวคือ เฮ้ แล้วเจ้งปรบมือมาเลยปนี้ปีนี้
เนี่ยต้องมักเล่นกูก้อย เดี๋ยวเดี๋ยวก็เล่นเหมือนลูกหลานได้ต้นไม่เล่นเหรอตามใหญ่ก็หลาเลย
กูก้อยตบมั้งกูก้อยอ่ะพี่ร่วง
เนี่ยพวกแจกแล้วรับบ้านอบตจิตเร่ง
อ่าไม่ตรงให้หมากลงตามรอยคน
แจกรับบ้านแล้ว
อันตราย
ว่าแล้วในกลุ่มก้อยติดว่าตามใหญ่ก้นก็เร็ววะ
ว่าได้กับพี่เกี้ยว วันนี้น่าได้ตอนในพี่ล่วงกูเหลือ
เอาอย่าเอาเรื่องจริงมาเล่งเม็ดเลย
มามาเลย
มันใจเรื่องจริงแต่เรื่องไม่ออกทีหรอก
ตึงเกี้ยวก็อยู่ดีนั่น
อ่าอ่า
กองแขน
ไปไปปลอบเด่นพ้น
น่าได้ตายกับประเด็นพนนั้น
เอาลูกเอา เรียบร้อยแล้วกู
พุ่น พุ่นบาตี ผู้ใหญ่อยู่
มันมันมันพ้นนี่
เอาไหนนั่งดำเนินการต่อ
ว่าแล้วเนี่ยไปไว้ในตู้แล้วหลับการอยู่
พี่ทองคะ
เออดำเนินการต่อดิ
กับ
ไปไปกันแล้ว
แล้วพี่ตองว่าจะชอบน้องพี่ตองชอบจริงหรือเปล่า พี่ต้องก็ ถึงพี่โรงนี่ดังเพื่อ ไม่ดังอะไรก็ว่าเออพี่ก็พี่โรงพี่แบบ ถือกล้องก็ว่าไม่ไล่วันเลยไม่ตานี่จิตึง ตึงทีนี้นั่งดิดก็ยังโอ้ดิดคุณเรียบร้อย พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพ ก็ผมประดิษฐ์น้อยจะลำดับแฟนหนังให้รู้เรื่องครับพี่น้องครับ แกเรียบร้อยแกเล่นนั่งแบบพระเอก นั่งเลยนั่งดิด แต่ว่านั่งจิตนกคุ้มดูข้างล่าง นั่งน้อยก็จิตนกคุ้ม อยู่เต้วน้อยอยู่เต้วเต้วนู้นเต้วเต้วมูเต้เต่าตดไฟรุ่นตดไฟโอเออไฟตอก นั่งจิตนั่นเออโอ้เวลาจิตครับ ยกก็พยายักเนยยักเอ้ยตึกเอ้ยเออไอ้ยัย มันจิตนกคุ้ม นกคุ้มไปเอาใครกับแบบนกคุ้มหือหือหือก่อนเลย ยกก็พยายักแล้วเดินทางมือตึกเอ้ยหือไอ้ยัยเอานั่งจิตไปนั่น ว่าโรยนี่แกกูจบ แกกับกับจนใกล้ติมทูน นั่งเพลงในโบราณโบนั่งจังเทียบแบบนี้แต่กูจบนั่งตรงนั้นเลย ไม่รู้อยู่ไหนไปตรงมานี่ไม่ดีไหมไม่รู้ ได้ยินเสียงนี้มานี่เดียวล่วง
กลับกลับเลยนั่ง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 ตรงเลยดิ กลับนั่งตรงเลยดิ
เอานั่งตรงร้อยตาย
กลับเลยดิ
พี่ไปตายหัวควายปิดเอ้ยลือปิดคลอบ จนสากศพมันสาบสูญเอ้ยเอ้ย เลี้ยเสียแล้วพอทูลหา แม่กานุ่มจาก แม่กานุ่มจากรำเลย จอย
ตามแล้วว่าที่บ้านแม่ว่า
อ่านจบไปเก่งอยากกับปนันตนานั่งกูกี่กลาดพี่
ไม่จ่ายไอ้เจเล่ไม่เอ็นน่ะ
อ๋อยังเลยยันใหญ่เล่นแกโกรธเราเดียว นั่งตรงนี้ร้อยตายปีเบากู วันก่อนก็รับไปน้อยไม่รู้ลืมโบง ฮะลืมโบง เอารับไปทุราชลืมโบงนี่ลืมโบงไปอ๋อแกลืมโบงอ๋อลืมโบงมาแล้วเดี๋ยวตึงกลับเพื่อไปยิ้มจอบก็เลย ยิ้มมาแล้วก็ยิ้มจอบเจ้าฮาน หมอเด่นแดงเอาจอบมาจากโรงแรมที่ เพื่อตำโบง ตั้งก็ที่ว่างตักมือโบงเลยครับอันนู้ดังมองมิง อะไรก็ดังมองมิง มองมิง พี่เป็ดใจว่าควายปิดอยู่ปิดมองมิง จนแจกจับปีจับจูนแจแล้วพอตูนมอง เพื่อก่อจบเลย อันที่แกไม่ใจเล่นนั่งผมไปเล่นนั่งเตะเต้าน้อยไปกอมเกาหมากเปียง กอมเกาอื้อ กอมเกาหมาก ก็ไม่ได้คิดได้ทำไมจะไปกับเต้านู้เต้าเต้าลำกุ้มนู้ ก็รับไปลำกุ้ม รับนั่งเออรับไปร้องเราไปลำกุ้ม ตึงไปกับเตนู มางานกอมปลังหมาก ก็ไม่นิดคิดเลยทำไมจะ พี่น้องนะทำไมจะตึงกอมวิบ เจ็ดแม่เจ็ดยังไงมั้ง ยายเลือดนั่งบนนี้ยังไงจัดยังไงยายเลือด อ๋อแต่เกมตีดี ตีดีเอออาจารย์ก็ต้นมาดี ยาเลือดยังไงคนมายาจริงยายิ่งเอ็นดูมันเจ็ดก็ เขามือ ดูกูเล่นเลือดตามกูแล้ว ตรงนี้น่าอะไรพอเลยแต่แกตีดีกับลูกทิศอาจารย์ก็ย่าง อาจารย์ก็เออ อาจารย์ก็ยังแกกลับไม่ ก็ไม่ได้คิดได้ทำไรจะติดอยู่ตั้งนาน พอปิดแล้วอย่าคิดดีพี่น้องเออที่วิไล พอเล่นต่อเล่นต่อจงแต่เล่นต่อสามคืนก็รับโต ปัญหาตอนรบ ตอนรบเพื่อขาดเลยก็มาหน้าเบีย แล้วก็จำเพื่อก็ว่าหลวงมูกี่ปลามากรอก ฮะ ว่าให้หลวงมูกี่ปลามากรอกแม่มูนายไหนนั่ง หลกมูนายหลกโค แต่มาตึงเทเอกไอ้ผู้ทองเรือได้ไม่รู้ดีนะลูกมุมลุดกำตั้งคลองตั้งชอบผ่านใส่ชอบผ่านมา ยิกกาดนั่งกันได้ตรงเช้าเนาะเหลือดไปดิอ้าว
มานี่ออกปากจากพี่นี่
โอ้นึกออกปากเป้กันนั่นได้ลูกมูมายิดนึง นั่นลูกโกรำไปเลย จ้ามรองเลย จ้ามไม่จ้ามกี่บอล
เริ่มกัน
จ้ามหวานเนี้ยไอ้กาก ไอ้กาก จ้ามน้อยโอ้จ้ามว่าโกงดูดูต่อดูไปล่วงจามโลลอยอยู่เลย พอเจ้ามือติดนั่งแล้วเดี๋ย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 วถูกต้อยแบบคนนึงมันมันมาก
แล้วเซิร์ฟอ่ะเซิร์ฟได้เลย
เล่นเทิบเนียมเล่นเบสเบือน เล่นเบสคงเล่นไม่ใช่พินนี่เชิบไปนี่ ไปเล่นเปรย์กับกูดูกี่คืนโลกของเบียร์กูรักบื้นไหนหยัดไหม เล่นเพื่อตุ้ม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 พอพอเล่นนั่งตึงก็ปิดปื้อตู้ตู้ปื้อตุ้ยตู้ปึงตึงปึงมาจากออกเสียง เลยเล่นเล่นไม่เป็น เพลงไม่เก็บลำแต่ก็ปลากัดลำแต่เวียดนามปลายีตายแล้วกู มาเจอปื้อมั่ง โอ้จะจีนก็ปัญญา
ตาเจิบหน่อย
ไม่เร่งพืชเจอเบอเจอไม่เป็นคนเร่งพืชแต่ก็รับนั่งแล้วตามคำเดียวว่าให้กี่บาท ว่าร้อยห้าร้อยเราขึ้นไปเอาเนี่ยนะแต่มาจะพนมมันนี่มั่งนะก้าวไรนะแกงไรหลักให้การงอ ให้ร้อย แกงในอาหารนั่นเถอะปนโนติเทตุ้ง แกงงานเออ อันวันก่อนติ้งมาลืมไอ้นี่ในไอ้ใต้รถไอ้ไอ้ใต้โบรถเครื่อง เจ็ดวันเร็วคือของแกงโอกเจ็ดแม่ผม เปิดแล้วว่ามันระเบิดแล้วเม่นตั้งตั้งตรงเลือด เออ ยังกูก็ ก็ประกาศ ได้ตัวเปลบมาอยู่จำไม่ได้กงตาลาย ได้ตัวเปลบมาอยู่เลือด นั่นเป็นว่าบ้า เออ แล้วนั่ง ไปนั่งตรงดาว นั่งตรงมันไปเล่นแต่คงราก็รับไปโรงทุดตาย โรงทุดตายตีรูที่เป็นลมมัน ฮะ ว่าตีรูที่เป็นลมนะ <laughs> กูบอกแกว่ากำตรงเออนะวายแกวายถูกจิบตามที่บกการไว้หลบลูก ไม่ความว่าวายหมด แต่ตีหนูไอ้ไอ้เกลก็ไม่เล่งแต่ก็เลี้ยงพึ่งนั่น เพื่อเลี้ยงพึ่ง ถึงแกหนึ่งวันสักทิศแกตกไปจิบ ว่าการถึงจุด นะโมตัสสะภะคะวะโตไม่ได้จบตีตามมันใจอย่างไร <laughs> ประมาณไหนนั่งน้ำเสื้อครบ เพื่อวันเนียนเม็ดน่าเดือด เออยำโมไม่เล่น
ยกคอต่อไป
ได้ถ้าปนั้น ไอ้ไอ้ต้องมึงเล่ง่ายโอ้กูคนมันจันเล่ง่าย
ไอ้ตุ๊ดไอ้ตุ๊ดมันประมังตุ๊ดตุ๊ด
เออ
อีเล่โย
ตุ๊ดมันประมังตุ๊ด
พี่ตองนี่คนหล่อนะครับก็เล่นอะไรคนผมคนหล่อครับการที่เป็นผมมันเล่าอยู่แล้วครับเพราะผมเนี่ยไม่มีหน้านี่ตั้งแต่ ตรงนี้ไปจนถึงตั้งกับอันดินพอไปครับ ที่เด่นพี่ตองหมดเลยครับดินป้อมแบนครับเนี่ย <laughs> เวลาไปไหนผมหนัง อ่าบิสเนส
ดินน้องแดงเพ่นะ
ไอ้ไรก็ต้อง
ดินทองแดงพี่
business ไอ้ไร business เรือบินเลยเปรตหนัง business มันมีจัน business economy เข้าใจไหมไม่รู้เลยเลยเต้าอีตาย อ๋อพี่ต้องเป็นคนร่ำรวยเรื่องเตดินพี่ต้องไม่ต้องตามกับท่านบางคนไม่รู้เคยตามพี่ยืน ฉี่เสือเอกเลย พี่ต้องเป็นคนร่ำรวยอ๋อนี่ก็เรียกว่ากูต้องห้วยที่โคตองไอ้ข้าติดคอยอ่ะอย่าเล่นไอ้เบา อย่าเล่นเรื่องธรรมดากาติดมึงเล็กๆน้อยไม่ถึงหมื่น ไม่ขึ้นมุกไอ้บ้าไม่ขึ้นมุกอย่าแรงห้าเหลือดไปดิ เออ พี่เต่าก็ได้ตาดีเป็นคนหล่อ แต่พี่ต้องทำไมพี่ต้องสอบคนช่วยกับ บอกตรง ไอ้ไรก็ต้องบอกตรงไง พี่ต้องสอบคนช่วยเพราะนั้นพี่ต้องได้หมดทุกอย่างท่านพี่ต้องสั่งไปแล้วครับเมกโกหนึ่งฟูงสิบสองตัวคือหนึ่งโลพี่ต้องสั่งที่ฟูงที่โลครับพี่ต้องไม่มีคำว่าที่พี่ตั้งที่ตัวต้องตัวว่าป้อนไม่มีพี่ต้องคนชัดเจน อะกะแรง เป็นแบบนั้นพี่ต้องครับ บัวค่ะ เมื่อสอบพี่ต้องต้องการให้พี่ต้องได้หมดกับได้หมดลาย ถ้าจัดงานจัดการบอกพี่ต้องเพียง ง่วงแกงสักฟุ้ง <laughs> พี่ต้องไม่มีปัญหา นั่นอย่ามาเคยนะนั่นมึงเล็กกันนู่นนู่นเห็นไหม พี่บ้าของพี่โต้งนั้นกูโค้ย
ว่าแล้วว่าแล้วบางก็เลย
พี่บ้าของพี่โต้งนั้นเลยกูโค้ยโอ้อาจารย์โค้ยเรามาก็มาดังเด่นใจตึงพึงได้ เออ นี่จากนี้ไปตกติดต้นรถไฟ กี่รายก็ปิดลวงก็ตั้งเม็ดนี่ก็พี่ต้องได้มันเหมือนกันโบโรจัดเจนเพน เออ อีตัวนู้แต่ว่าโยบ้านเราแต่ได้หลวงพ่อไม่แรงพี่ลงก้อยเรายัง
แล้ว จริงเลยตกลงจริงนะเรื่องนี้จริงนะ
เออ อันก็ได้อยู่คนหนึ่งอาจารย์แต่ว่าเราใหญ่เลยอันคือยำเจ้าเจือตัวว่าแต่ว่าคนใจปัญญาเรียกว่าจังไหนบักทาง คือคนใจถ้าว่าได้ไม่มาก็นับตื้อ ก็ถือว่ามีคนมีบารมี อันจังว่า เหลือมเดินหน้าอะไรโบราณว่าไม่เกี่ยวคนตาใจตึงพึงได้ไม่ก็มาอ๋อได้ก็ได้ในชีวิต เออได้หมด
เหมือนทองแดงเลยนะ
แดงได้เป้คนเจอ